อยู่นำเลานั่นหนูสิรู้เลยว่าเป็นจั่งใดค่ะ แกบางคนเขาจะพูดว่าแกเป็นคนขี้มาดใช่ไหม แล้วสำหรับหนูอะ <laughs> หนูว่าก็แม่นความค่ะ แต่ความขี้มาดของแกนั่น
เจ้าขี่ม้า
ความขี้มาดของพ่อโจอะเราก็มีความห่วงใยของแบบมีความห่วงใยอยู่เนี่ยค่ะ แบบว่าก็ห่วงคนนั้นคนนี้แบบห่วงงานงานนั้นงานนี้คือจั่งกับคายอ้อจั่งซี้ค่ะ คือเพิ่นบ่ได้กลับวงเลยเดะค่ะบางเทื่อก็ได้คือปล่อยให้ลูกทีมอะทำงานในวงเลย
ใช่ใช่ช่วงนั้นเห็นอยู่
แม่นละเจ้าของบางเทื่อเจ้าของแล่นงานน่ะบางเทื่อก็โทรมาหาหนูเว้ยลูกพ่อบ่ได้นอนพ่อเมื่อยหลายพ่อแล่นงานคายอ้อว่าซั่นแต่ทางนี้ก็ไม่เป็นไรพ่อเดินสายอันคายอ้อใช่ไหมทางนี้เราก็ดูแลวงไปก็โอเคก็เป็นกำลังใจให้พ่อด้วยนะคะ เพราะว่าเพิ่นทุ่มเทกับงานนี้อีหลีค่ะ แต่ก็สำหรับเรื่องขี้มาดก็มาดอีหลีค่ะ
เฮ้ยแต่ confirm